แฮนดิแคปตั้งราคาขึ้นมาที่สองช่วงตัวนะครับเกมนี้ผมขอชี้ไปที่ สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับและช่องสะกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะกิดลูกหนังด้วยนะครับส่วนเพื่อนท่านไหนนะครับอยากเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับเราง่ายๆเลยนะครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยเรามีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับลงทีเด็ดให้ทุกวันแน่นอนนะครับส่วนคู่ที่เราจะมาสะกิดกันในวันนี้นะเรายังอยู่กับ FIFA World Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาจะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียนะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นนะครับตามเวลาบ้านเรา สภาพความพร้อมของทีมนะครับอาร์เจนตินาไม่แพ้ใครมา สามสิบหก เกมติดต่อกันนะครับในทุกรายการนะครับบอลโลกครั้งนี้นะครับเรียกตัวดังๆมาติดทีมครบนะครับแต่ที่จะต้องลุ้นหนักหน่อยนะครับจะเป็นทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสนะครับต้องรอเช็คความฟิตว่าจะลงทันนัดนี้หรือเปล่านะครับโดยเกมนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับจะมาเล่นในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยแนวรุกนะครับจะเป็นทางด้านของอังเคลดิมาเรียนะครับกับ ลอตาโรมาร์ติเนสนะครับจับคู่กองหน้านะครับและให้ลีโอเนลเมสซี่นะครับเป็นกองกลางตัวรุกนะครับและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกองกลางฟอร์มแรงจากไบรตันนะครับมีสิทธิ์ลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับทางฝั่งซาอุดิอาระเบียนะครับเข้ามาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่สองติดต่อกันนะครับส่วนกลุ่มกำลังชุดนี้ส่วนมากจะเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ ในลีกของตัวเองนะครับนำโดยสามแนวรุกอย่างซาเลมอันเดอร์ซารีนะครับดาวยิงประจำทีมประสานงานกับฟารัสอันบุรการนะครับฮัตตานบาร์บี้โดยมีซันมานอันฟารัสนะครับจอมทัพหมายเลขเจ็ดนะครับคอยคุมเกมในแดนกลางสภาพความพร้อมของทีมนะครับอาร์เจนตินาผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับจาก สามสิบหก นัดนะครับไม่แพ้ใครเลยในทุกรายการนะครับถือว่าฟอร์มโหดเหี้ยมมากนะครับนัดที่แล้วเพิ่งจะถล่ม ยู เอ อี ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับในการลองทีมนัดนี้นะครับต้องมาเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับที่ถูกมองว่าเป็นเต็งบ๊วยนะครับถูกมองว่าอ่อนที่สุดในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับผมว่า แฮนดิแคปตั้งราคาขึ้นมาที่สองช่วงตัวนะครับเกมนี้ผมขอชี้ไปที่ทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับผมว่ายิงทะลุเพดานได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น นัดนี้นะครับจิ้มไปที่อาร์เจนตินานะครับเป็นสะกิดลูกหนังประจำค่ำคืนนี้ สะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ